มาครับวันนี้ผมมีของรางวัลฟัคแชมป์นะครับ รวมกับ 94 บวกคูณ 5 นะครับ แล้วก็ การันตีนะครับ Sharpshifter ทีม 3 ครับ รอแป๊บนะครับ <laughs> นี่นะครับครบ 15 เกม จัดไปครับ 5 เกม ไป อันนี้สคริปต์ไปเลยนะไอ้84เนี่ยมันเลอะเทอะแล้วนะครับปัจจุบันนี้87 เดี๋ยวเราไปลุ้นทีละใบก็ไฮไลท์ของเรานะครับ 94 บวกนะครับเลือก 1 จาก 3 ปึ๊บ 85 นะครับ ทีราช่อง นี่ครับไฮไลท์ครับเริ่มจากขวาก่อนมานะครับ Ultimate Team of the Season นะครับ Sharpshifter ด้วย ทีราช่อง Big Schneider อีรังกา อีรังกาครับวิ่ง 99 เลยเหรอวะ Finishing 98 เลือกชไนเดอร์เอาไว้มา Evo ดีกว่าทุกคนครับ เกือบบรรลงดอครับชไนเดอร์ เผื่อมี Evo แจ่มๆนะครับเลือกชไนเดอร์ดีกว่า ทีรายช่องอีกใบครับส่งท้ายครับก่อนที่เราจะไปเปิดการันตีครับ กับ 94 บวกคูณ 5 ครับ จัดไป
What we do here is go back, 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 back.
โอ้โหรามีเรสอโยเซเปเรสแล้วก็มึงยังอยู่กับกูอยู่ว่าเกิร์ลมากครับ <laughs> ถ้ามีประโยชน์ต่อ quest ในอนาคตอโยเซเปเรสรามีเรสก็ได้นะครับเลือกเป็นอโยเซ่แล้วกัน เก็บไปครับ วิทินเหรอวิทินสลับเป็นแบบ SBC Store ได้หรือเปล่าไม่ได้ครับ ใจทำยังไง ก็ยอม ไม่ยอมคอมนี่ครับทุกคนครับซีซั่น8ครับเก็บเรียบร้อยครับ อันนี้เหรอไม่ต้องไปสนใจมันครับ เราเปิดแต่แพ็คที่มันเป็นแบบหัวกะทิหัวกะทินะครับวันนี้ครับ นี่ครับรับไป 94 บวกคูณ 5 Ultimate Team of the Season Sharp Shifter ครับแล้วก็การันตีทีม 3 Sharp Shifter 1 ครับ ลุยโลดครับ คือไอ้แพ็คแบบปลายแถวอะเรา ผมเอาไว้ไปสังหารเองนะครับ เหมือนแบบมันเป็นการเปิดแบบฆ่าเวลาเปล่าๆอ่ะที่คุณนึกออกไหมนะครับช่วงท้ายภาคแบบนี้นะครับ มันไม่ค่อยโผล่ครับเนี่ยไอ้พวกแบบ84คูณ10อะไรเงี้ยนะครับมันจะออกแบบพวกปลายแถวนะครับ นี่ครับ ขายได้นะเรายังมีครับนี่ครับ Team of the Season Sharp Shifter เอาเป็นแบบ untrade ก่อนแล้วกันครับเอ้ยแต่มันมี3เลยนะ <laughs> ผมรอพี่โดอยู่นะรอพี่โดการ์ดส้มครับไม่รู้ว่าจะล่วงมาประมาณสัก 5M หรือเปล่านะครับรอพี่ โดครับ
What we do here is go back, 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 back.
Sharp Shifter อันนี้การันตีทีม3แต่อันนี้มันของฟักแชมป์ไงนะครับ ใช่ไหม รวมอะนะครับ จัดไป มันมี3 item อะ เอาการันตีทีม3ก่อนแล้วกันครับ การันตีทีม3ครับ CB เอามิลิงไม่ใช่สิไอ วาราโฮวิสเดอร์ผมก็นึกชื่อพี่แกอยู่นะครับ ผมก็มีอยู่นะครับวาราโฮวิสข้ามไป นี่ครับเก็บไปครับ ใจทำยังไง ก็ยอมไม่ยอมคอมเพราะใจแน่แน่ อันนี้มัน3 item แต่ยังไงก็ อันนี้ก่อนครับอันนี้ก่อนแล้วกันขายได้ครับ Team of the Season Sharp Shifter ครับจัดไป ขายได้ครับทุกคนครับ ST ตรี่ บาสโตนี่เหรอ อ๋ออาชาบี้คนดีคนเดิม <laughs> ช่วงทีมหนึ่งเนี่ยเราก็จะบ้าตายกับอาชาบี้นะครับทีมหนึ่งหรือทีมสองเนี่ยนะครับ แป๊บเดียวโผล่แป๊บเดียวโผล่นะครับอยากกับซูเชกอะนะครับ ก็ต้องอันนี้แล้วแหละนะครับแล้วก็มาปิดท้ายด้วย94นะครับ
What we do here is go back, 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 back.
จัดไป ตัวหญิงหรือเปล่าครับเดินออกมา CDR ฮีโร่ชไนเดอร์เหรอโอ้โหชไนเดอร์อีกแล้วนะครับชไนเดอร์ซ้ำครับแล้วก็ นูโนตาวาเรสนะครับ นักฟุตบอล นักบาสเกตบอลที่เตะบอลได้นิดหน่อยนะครับนูโน่เมนเดสกับนูโน่ตาวาเรส ใจทำยังไง ก็ยอมมีเจอราดมาด้วยนะไส้ในครับและผมมีอยู่แล้วอะทุกคน โอเคแต่95ช่วงนี้ก็ใช้เยอะอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ3แพ็คครับ ปิดท้ายครับ ปิดท้ายครับหรือว่าเรามันก็มีแค่2แพ็คเองอะทุกคน จัดการแบบ หลับหูหลับตาไปนะครับฆ่าเวลาไป โอเคสคริปต์ไปเลยครับ <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะไม่เปิดแต่เนื่องจากมันมีอยู่แค่2นะครับ เอาหน่อยเอาหน่อยโอเค นี่แหละที่ผมไม่อยากจะเปิดเพราะอะไรล่ะครับ ทองอารามล้วนๆครับ ใจทำยังไง ก็ยอมไม่ยอมของเพราะใจแน่แน่84ครับขายได้ครับ มันยัง drop มันยัง nerf rate นะครับคือแบบ อย่างน้อยๆเนาะแสงมาก่อนอะไรเงี้ยนะครับ
What we do here is go back, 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 back.
ตัวแบบบ้าๆบอๆอะไรอย่างงี้ก็มาเถอะใช่ไหมนะครับ ผมขอสลับเป็น SBC Store นะทุกคนนะมันง่ายต่อการย่อยของผมนะครับ ไม่ยอมขอเพราะใจแน่แน่ คูลิบารี่ไม่ได้เหรอ โอเค เก็บไปครับ เดี๋ยวผมมีปิดท้ายนะครับในเฉพาะในคลิปนะในไลฟ์เนี่ยเราไม่มีแล้วแหละนะครับ ยังมี93บวกนะครับเองก็นะครับ นะอย่าลืม ติดตามแล้วกันนะครับนะไม่ใช่มีแค่คูณ5 94บวกนะครับจัดไป <laughs> ตัวหญิงนะครับเดินออกมาก่อน CDM โอ้โหโคลัมเบียคือมึงกามให้กูลุ้นเลยนะครับแบบนี้ครับ CDM โคลัมเบียตัวหญิง อ๋อแต่เป็นไม้ประดับแต่พาหล่อนป่าจอมานะครับ สภาพป่าจอครับ คือไส้ในกูก็ไม่ต้องลุ้นเลยใช่ไหมแบบนี้ครับ <laughs> อ่ะไปดูไส้ในครับทุกคนครับ กอมบานีรังกาแล้วก็พิกส์ครับ โอ้โหแพ็กซ์โอ้โห พีซโอ้โห ออกได้หมดเลยนะครับ อะไรของมึงนะครับแต่ละตัว โอ้โหและป่าจอนี่การ์ดแดงผมนี่ก็มีอยู่แล้วนะครับ ยังไม่หมดยังไม่หมดครับ92บวกเรื่อง1จาก5เลยนะ SBC ครับแล้วก็ยังมีเทรดได้นะครับ 91 บวก Team of the Season นะครับ ยังไม่หมด ยังไม่หมดครับ จัดไป และผมมีรายวันนะครับ Player Pick 86 บวกเลือก1จากเลือก2จาก3ด้วยนะครับ จัดไปครับ ปึ๊บ อันแน่มีสี2แบบนี้เราก็เลือกสีสิครับรออะไรครับ วาราโอวิดกับสเตทนะครับยังตามมาหลอกหลอนนะ ปึ๊บ87ชาก้าอะไรกันครับ เราไม่ทีละช่องนะเพราะว่าแบบอันนี้มันเลอะเทอะครับทุกคน มันไม่ค่อยมีเลทแจ่มๆนะครับ โนดิสครับ เดี๋ยวทีละช่องเราไว้อันนี้ครับไฮไลท์ของเรา ปึ๊บวาลาโอวิดกับบิ๊กส์ นี่ครับ มึงกี่ใบเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับวาลาโอวิดครับ โอเค ไฮไลท์ครับทีละช่องครับ ทีละช่องครับ โอ้โหแต่ละตัวอเล็กซานโด วูเหลย โอ้โหวูเหลย คาริน่า วูเหลย เอาวูเหลยแล้วกันครับ เรามาเอเชียด้วยกันครับวูเหลย โอเคไปแต่เรายังมีนะครับ เรายังมีครับอันนี้มันทำได้ไม่จำกัดเลยเหรอ โอเคใบเดียวก็เหลือๆแล้วครับ <laughs> ถือว่าเช็คเลท วูเหลย นี่ครับเทรดได้ Team of the Season Pack นะครับ จัดไป แล้วเดินออกมา CB สเปน น่าจะวิเวียนไปครับทุกคนครับมันคงจะไม่แบบ โอ้โหอีโก้มาร์ติเนสเหรอโอ้โห มากครับ คือถ้าในช่วงของลาลิก้าอะไรเงี้ยอีโก้มาติเนสถือว่าโอเคนะถือว่าไม่เลวนะครับเนี่ยผมยังใช้เป็นตัว super sub อยู่เลยจนถึงทุกวันนี้นะครับ นั่นแหละวันนี้ผมมี Sharp Shifter การันตีทีม 3 นะครับทุกคนครับแล้วก็มีอันนี้ด้วยครับจากรางวัล Division นะครับ <laughs> Ultimate Team of Season Sharp Shifter ครับนี่ครับ นะหรือนะครับหรือ Sharp Shifter เอาเป็น ทีม 3 ก่อนแล้วกันครับ จัดไปครับ หล่อนนะครับคือไม่ต้องลุ้นเลยใช่ไหมแบบนี้ครับ SD อังกฤษ ชูนเหรอ โอ้โห เรอทิซิเออร์ จากกองหลังมาเป็นกองหน้าครับทุกคน วิ่ง 96 shooting 96 เฮ้ยพลังมันก็ไม่เลวนะแต่ผม Sean Best ไม่ได้ชอบแบบตัวหญิงเลยอะทุกคนครับ <laughs> คือถูกโฉลกกับหล่อนที่ซื้อตั้งแต่ช่วง Team of the Season แล้วนะครับเดี๋ยวไปดู ค่าตัวหล่อนหน่อยดิ <laughs> เลอทิซิเออร์นะครับ20,000นะครับพลังดูดีแต่ 20,000 ครับ เก็บไปครับ มึงเปิดหัวมาก็แบบนี้แล้วนะครับทีม 3 ครับ การันตีทีม 3 แล้วของรางวัล ดิวิชั่นจะเป็นอย่างไรป้าบเขาให้ครับ ตัวหญิงอีกครั้งนะครับ left midfield ทำไมถูกฉลกกับโคลัมเบียจังวะ โอ้โหลามีเรสนะครับตัวหญิงครับ อ่ะคุณเลียวลัสนะครับสวัสดีครับผมลามีเรสนะครับ3 play style เหรอ อันนี้หล่อนน่าจะเป็นทีมหนึ่งแน่ๆเลยนะ ถึงจะทีมหนึ่งก็เถอะแต่แบบช่วงท้ายภาคแบบนี้มันน่าจะ4 play เป็นอย่างน้อยแล้วไหม อันนี้3 play เหรอ ลามีเลสนะครับ ฮั่นเนี่ย โอ้โห <laughs> ตัวนี้ผมได้ประจำไม่แปลกเนาะไปยวน <laughs> ทุยไปเยือนทุกครัวเรือนนะครับ นี่ครับช่วงท้ายภาคครับ <laughs> เนื่องจากมันยัดโฟลเดอร์มาเยอะเสียเหลือเกินนะครับ Sean Best เลยมีวิธีแก้ครับทุกคนครับ เอ็งก่อแม่งครับ <laughs> เรื่อง1จาก4 93นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปแบบจัดการตัวนี้นะครับเราฆ่าเวลาด้วยอันนี้ก่อนนะครับเลือก2จาก3นะครับรายวันเนาะ86บวก player pick นะครับจัดไป <laughs> ทีละช่องครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงทีม3ของ Sharp Shifter แล้วนะครับนี่ครับ stage โอ้โห ให้เวทีเรามาด้วยครับ stage โอเคครับก็เลือกเป็นอารูเบนเนเวสนะครับ ถือว่าครั้งแรกนะครับใบแรกไอเทมแรกถือว่าโอเคนะครับ
Here is go back,
2ไปนะครับ จัดไป ซอมเมอร์มีแสง stage ตรงกลางอีกแล้วนะครับ stage โดนล็อกไว้ตรงกลางครับทุกคนครับ <laughs> ซอมเมอร์เลือกมาครับ stage rate 94มันอยู่ในช่วงเทศกาลทำ quest ไงทุกคนครับเยอะๆเนาะช่วงท้ายครับมันก็จะแจกโฟลเดอร์แบบใบใหญ่ๆแบบนี้มา <laughs> เอาเป็น นี่ครับแฉลบมาที่ใบสุดท้ายของ86เลยแล้วกันนะครับ แก้ trick แก้ trick ทีไรช่องครับ อาโนโมดิสโอ้โหนี่ไงทุกคน86บวกที่จริงใจครับ ผมเป็นแม็กอาริสเตอร์แล้วก็อาโนแล้วกันโอเคครับ86บวกครับ อีกหนึ่งใบ โอบรักส์นะครับโรดิโก้ครับ โอบักกับหล่อนป๊อปแล้วกัน ในที่สุดมันก็มาถึงไฮไลท์ครับทุกคนครับ <laughs> โอ้โห stage มา2ใบ จัดไปครับเรื่องหนึ่งจาก4 93บวกเองก่อไอคอนพิกส์ครับ นี่ครับ นี่ผมทำทิ้งเอาไว้ตั้งแต่อยู่ในช่วงของทีม2เลยนะชาวจิปสเตอร์นะครับ <laughs> แต่ไม่ได้แบบมา record นะครับ ทีละช่องครับ ลูนี่ครับลูนี่ส่งจุ๊บแล้วก็โลลองบรองครับ <laughs> โอ้โห หล่อนเองเกเออร์มันก็ยังมาตามหลอกหลอนผมนะทุกคนนะ โอ้โหแล้วก็ร้วนเป็นแบบ Immortal นะครับ นี่ครับเจอรานี่ล่าสุดก็มีแบบตำแหน่งปีกขวาแล้วนะครับ โลรองบรองเหรอ แล้วก็ลูนี่ตัวรุกโอ้โห มีทั้งปั่นมีทั้งยิงเลียนเลยเว้ย เก็บลูนี่ไว้ก็ดีนะช่วงนี้นี่โอ้โหอีโวแจ่มๆแบบเลท93เยอะซะด้วย ผมขอเป็นลูนี่แล้วกันครับ ลูนี่โอ้โหเองก่อนนะครับช่วงท้ายภาคแล้วมันก็ยังไม่โผล่ไปให้ดูแบบ แจ่มๆใช่ไหมครับ ก็ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปดีๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เรียบร้อยนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเวลาผมมาไลฟ์หรือจะมาลงคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปแบบนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ